บรรยากาศดำหน้าแรงพี่น้องเอ,อ้ยดำหน้ายำม,มะกกมเร็งล,ล,ล้านชายกัแบแบม่ขี่ต้มเลยบาทเนี่ยอ้าวขีดต้มติดต,ตลลนนีนละบาทเนี่ยเฮ็ดแั่ไหนแหละเชิด มเอาเดอร้านเจาะไม่ไงเป็ดฉี่คอยเมื่อยเอาเลยเอาบบกุ่มเลยพี่น้องเ้ยเอาบบได้เอาบบได,ได้ลงไปขีดตม้มนี่เอาบบได้ตามใจเลยตามใจร้านเกคนมาเ่ย ผู้ดำกะบหาคนพกผูคค้นี้แหละพี่น้องเอ้ยคุปป้า่เชิดใน,นะในบ่ปลา,าเนี่ยในบ่อะแม่ต้มละลอยเลยเอออลอยไปเอาขาตีกิโตมระบาดเนี่ยเอาไป มามามาลงมาขึ más, mais, ้นมากเขินมาเอาเปลี่ยนอพี่น้องเอ้ยเอาซัมมี่ก่อนคลิปนี้เอาล้านก่อนไปกี่ต้มแล้ววานี่เอาบินลูกบัวได้ดำาม้าดามาดามดาได้กี่ต้มมึงคลิปนี้กับฝากซัมมี่ก่อนพี่น้องเอาล้านก่อนได้บ้าน